มาหอมก่อนดิมาหอมก่อนเลย หอมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจูบก่อนจูบก่อนจูบก่อน อืมอุ้ย
อ้าวกลับแล้วเหรอแล้วใครจะช่วยพี่เสือเช็ดโต๊ะก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
แล้วนะ
อืมไม่มีคนช่วยเช็ดโต๊ะร้านก๋วยเตี๋ยวเลย
ไปกี่ไปกี่วันมันปิดเองนะมันปิดเองไปกี่วัน ไปกี่วัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เสือให้ค่าขนมก่อนเดี๋ยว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 
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาค่าขนม
เออ
อ่า ลุงเสือให้ค่าขนมโอ
อืม้อุ้ยไหว้สวย
ยไหว้สวย รีบกลับมาช่วยพี่เสือเช็ดร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
อื ม
<laughs>
เนี่ย bye bye ลูกสาวลูกสาว
อ้าว
ลูกสาวไปด้วย
อ้าว
ลูกสาวขอไปด้วย
ขอไปด้วย
เออ
บ๊ายบาย
แอดมินแอดมินให้ตังค์ซื้อขนม แอดมินให้ตังค์ซื้อขนมลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดประตูกัน โอ้โหเดี๋ยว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 ให้ตังค์ซื้อขนมก่อน โอ้ย เอ้ย โอ้โหขอบคุณค่ะ
กี่วันเนี่ยไปกี่วัน
ขอบคุณค่ะ
แล้วมีน้อยไปกี่วันคะ
อืม อ่ะเดินทางปลอดภัยนะคะจะรีบปิดไปไหนเนี่ย โอ้โห
<laughs> อยากไปไงคิดถึงเบ๊ะอยากไปเจอเบ๊ะไวๆ
บายบาย เออเออ บายบายเดินทางแล้วนะคะมินน้อย
มีใครไปบ้างเนี่ย
มีมีนาเดีย
นาเดีย
ฟาง
ฟาง
แนน
แนน
เปรี้ยว
เปรี้ยว
มินน้อย
มีน้อยห้าสาว
ห้าสาวห้าสาว
<laughs> นะห้าสาวอยู่ในรถนะฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่น
ครับผมเดี๋ยวเราก็ตามไปร่วมบุญพระป่านะครับ
นี่นะ
ที่ต้องกลับก่อนเพราะว่าเขา นะเป็นบ้านที่ เจ้าภาพงานพระป่าเนาะนะฮะวันที่สามสิบที่เราจะไปร่วมทอดพระป่านะฮะ
อุ้ยสวยจังเลยเนาะ
อืม
สวยมากเลยนะเสือ
อืมซึ่งป้าก็พยายามนะอยากจะ
อืม
ให้มีการขยับให้ได้เนาะนะฮะ
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอคนที่เขามีความรู้มีความเชี่ยวชาญมาดูก่อน นะแล้วก็ให้เขาพิเคราะห์พิจารณาดูว่ามันสามารถที่จะนะขยับได้ไหมนะฮะ แต่ลุงช่างบอกว่ายังไงก็ไม่ได้ยังไงก็ต้องรื้อด้วยตัวเองนะครับ
มันก็ แต่ว่า ถ้าสมมุติว่าเรา ขุดไปทั้งนี่ขุดไปทั้งนี่นะนี่
ก็นั่นแหละที่ป้าอยากอยากจะให้เป็นอืม
เออ เออ เราขุดไปทั้งอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ทั้งแถบเหรอ
เออทั้งแถบคือ
อืม
คือขุดดินออกขุดดินออกนะขุดดินออกแล้วก็ ผลักผลักเข้าไปนะ
อืม
ค่อยๆผลักเข้าไปเลื่อนเข้าไป
ครับ
เหมือนที่เขาเหมือนที่เขายกบ้านนะนะเหมือนที่เขายกบ้านนะเขาจะขุด
นะขอบคุณคุณสัมภาวบอกว่าใช่ต้องไปขอรังวัดก่อนประมาณสองถึงสามเดือนถูกต้องเนาะนะ
ขุดดินออก ขุดดินออกนะคะนี่
ต้องสองถึงสามเดือนนะ
แล้วก็ ทุบปูนตรงนี้แล้วก็รื้อประตูออก
เราก็มีเวลาประมาณสองสามเดือนนี่แหละที่จะขยับนะที่จะย้าย
เออ ใช่ แล้วก็
ประตูย้ายเขตนะกำแพงของบ้านเนาะนะ
หรือขยับเข้าไปทั้งคานเลยนะมันน่าจะได้นะ
<chuckles>
เออมันน่าจะได้นะเราก็ขุดดิน
โอ้ถ้าเกิดเขาทำได้นะจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากเลยเนาะ
โอ้ยขนาดองค์ปู่ยังทำได้เลยไม่
นั่นแหละหมายถึงว่าถ้าช่างเขามาดูแล้วเขาบอกว่าทำได้เนี่ย
เออไม่คาดไม่ไม่คิดไม่ฝันนะคะ
มันจะแบบ เป็นมิติใหม่ของการย้ายกำแพงเลยนะ
ที่ว่าจะ ใครเขาจะคิดว่าย้ายองค์ปู่มาได้
เฮ้ยมะม่วงอะไรเต็มต้นเลยอ่ะ
โอ้ยตกใจหมดเลยเสือ
ก็ดูสิ
เจ้านี่ก็ทำหน้าตกอกตกใจหมดเลยค่อยละสะดุ้งเลยนะเนี่ย
คุณผู้ชมทำไมมะม่วงเยอะจังอ่ะ วันนี้ปลูกปีเดียวได้กินแล้วเหรอ
ค่อยละสะดุ้ง
ไม่ด่า
ฮะ
นี่ปลูกปีเดียวเองนะ
เห็นไหม
เออ
มากเลยนะ
คุณผู้ชมดู โอ้โห my god
เสือรู้ไหมว่าฝีมือใครรดน้ำ
ดาด้า
นั่นแหละ
เออนี่คุณผู้ชมดูนะอันนี้พันธุ์อะไรไม่ดาทำไมลูกใหญ่จังอ่ะ
ไม่รู้
ดูนะครับคุณผู้ชมดูนะใหญ่เท่าฝ่ามือเลย
ตอนนั้นแม่ดามารดน้ำดูแลแม่ดารดน้ำใส่มันก็เลย
อ่าเมื่อก่อนก็จะมีดาด้านะมาดูแลใส่ปุ๋ยรดน้ำนะฮะ
มันก็เลยลูกใหญ่ลูกโตลูกดกนะคะนี่
ไหนตรงไหนอีกอ่ะ
อันนี้นะ นี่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 อันนี้เนี่ยสะอ้อนสะอ้อนสะอ้อนดกหลายดกหลาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นมะม่วงลูกใหญ่มาก
นี่
โอ้ my god
ดกอีหลีหน่วยใหญ่กระดอ เอาตอนนี้มันห่อได้แล้วนะ
โอ้โห โอ้โห my god
ต้องเอา ต้องหาอะไรมาห่อนะเสือ
ฮะ
ต้องหาอะไรมาห่อ
โอ้
มิเช่นนั้นเออมิเช่นนั้นแมงวันทอง
อันนี้สวยมาก โอ้คุณผู้ชมดูนะมะม่วงที่สวนของพี่เน่งนะครับ
แมงวันทอง
ทำไมสวยขนาดนี้อะลูกแบบโอ้ยลูกนี้อันนี้น่าจะใหญ่สุดเนาะ
สวย ใหญ่ใหญ่ใหญ่
นี่นะคู่นี้นะครับนี่สองลูกนี้นะน่าจะใหญ่สุด นะน่าจะประมาณโอ้ เกือบครึ่งโลนะเนี่ยคุณผู้ชมนะฮะ สองลูกหนึ่งกิโลเนี่ยอันนะพูดได้เลยนะสองลูกหนึ่งกิโลแน่ๆนะฮะ โอ้โห my god อันนี้เหมือนจะเริ่มเหลืองแล้วนะนี่นะฮะ ใกล้สุกแล้วคุณผู้ชมนะครับ โอ้เห็นแล้วน้ำลายไหลนะถึงขนาด นะถึงแม้ว่าพี่เสือจะไม่ใช่คนที่ชอบกินของเปรี้ยวนะโดยเฉพาะมะม่วงเนี่ยกินได้ไม่เกินครึ่งลูกนะ แต่พอเห็นแล้วก็น้ำลายไหลเลยนะฮะ <chuckles>
แม่ดาก็
โอ้โห
แม่ดาก็มองเห็นภาพเลยนะ แม่ดาก็มองเห็นภาพคือรื้อแค่ประตูออกเนาะ
เออเนาะ อ้าวมีสองต้นเหรอ นี่คุณผู้ชมนะมีสองต้นนะฮะแต่ว่าต้นนี้ลูกไม่ได้ใหญ่มากนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเขียวเสวยใช่ไหมฮะ ที่กินกับมะม่วงเอ่อที่เขา ที่เขากินกับอ่าข้าวเหนียวมะม่วงเนาะนะฮะอันนี้น่าจะใช่เนาะนะครับคนละพันนะ คนละพันกับต้นเมื่อกี้โอ้ยมันเหลืองแล้วคุณผู้ชมดู เหลืองคาต้นแล้ว โอ้สุดยอดเลย นี่นะฮะ เออนะมะม่วงไม่น่าเชื่อเนาะปลูกแค่ปีกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ได้กินลูกแล้วนี่นะฮะโอ้นะฮะเฮ้ยอันนี้มัน อันนี้มันเหี่ยวนะนะครับอันนี้มันเหี่ยวแล้วนะน่าจะไม่สมบูรณ์นะเป็นลูกที่ไม่สมบูรณ์นะครับผมนะ น้ำดอกไม้อ๋อครับผม นะมี เอฟ ซี เมนต์มาบอกนะขอบพระคุณอย่างยิ่งครับผมนะเขาเรียกว่ามะม่วงน้ำดอกไม้ที่กินกับข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ พี่เสือก็ไม่ค่อยรู้นะฮะ โอ้นะครับ ที่ รอบรั้วบุญสัมพันธ์นะชื่อที่สามอีกรอบหนึ่งนะครับ อ้าวนี่เห็นไหมมีดอกแล้วนะนะครับปลูกปุ๊บดอกออกปั๊บเลยนะฮะ ลักษณะของยอดนะถ้าดูดีๆนะจะคล้ายๆกับผักหวานนะคุณผู้ชม รั้วบุญสัมพันธ์หรือรั้วต้นโมกนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะ พี่อิสระนะพลังมดนะยูทูบเบอร์สายลุงป้านะที่ นะ เรียกว่าเป็นผู้นำแล้วกันเนาะนะพูดง่ายๆนะนะครับ นะถ้าพูดเป็นแบบชาวบ้านชาวบ้านก็ตัวตั้งตัวตีเออนะฮะขอบคุณคุณอิสระพลังมดนะฮะที่เป็นตัวตั้งตัวตี นะในการที่จะนะคิดไอเดียขึ้นมานะฮะอยากจะให้มีการนะปลูกรั้วต้นโมกนะอยู่ที่รอบวังปู่ปริจิตนาคราชนะครับผมแล้วก็ได้นะบุญสัมพันธ์จาก นะคุณผู้ชมนะ เอฟ ซี ที พี ทั่วโลกนะฮะ ร่วมบุญกันเข้ามานะครับทำให้เกิดรั้วบุญสัมพันธ์นะฮะอยู่ที่ นะผืนแผ่นดินแห่งความสุขนะที่รวมศรัทธาบารมีของ เอฟ ซี ที พี ทั่วโลก นะไว้ด้วยกันนะครับผมนะ นะตอนเย็นๆเนี่ยนะเขาจะออกดอกเอคือดอกที่ที่เราเห็นเนี่ยช่วงเย็นๆนะเขาจะมีกลิ่นนะกลิ่นมันจะออกช่วงเย็นเนี่ย ชัดกว่าเวลาอื่นนะคุณผู้ชมอย่างช่วงกลางวันบางทีอาจจะไม่ได้กลิ่นนะแต่พอตอนเย็นที่พี่เสือเมื่อคืนนี้ใครได้ดูไลฟ์พี่เสือบ้างนะประมาณสักหกโมงกว่าๆถึงทุ่มหนึ่งเนี่ย ดอกมันจะส่งกลิ่นหอมเป็นพิเศษเลยนะฮะสำหรับรั้วต้นโมกนี่นะครับ